สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันกับเกม พี ซี นะ Solo Leveling ARISE Overdrive นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเขากลับมาเปิดนะ เดโมให้ลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะขายจริงนะ อ่า ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ Solo Leveling นะครับ ในภาคมือถือเลยนะ แต่อันนี้เนี่ยมันไม่ต้องกาชานะครับ แล้วก็ ถ้าพูดถึง gameplay ก็ทรงๆประมาณมอนฮันนะ คือไปล่าบอสนะครับ หาของมา craft นะครับ craft อาวุธนะ แล้วก็หาพวกชุดเกราะต่างๆนะครับ โดยที่นะครับ อ่า มันจะมีนี่ เอ็น พี ซี อยู่ข้างล่างนี่นะ รู้สึกว่ารอบนี้จะไม่เปิดใช่ไหม
さあ行きますよ。
จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย มันเคยเปิดเป็นทดสอบทิ้งแล้วนะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่ จริงๆมันต้องคุยได้ แล้วก็สามารถเอาไอ้นี่มาใช้ได้นะครับพวก
やるな。
hunter ต่างๆนะ คือต้องปลดล็อกด้วยการ เหมือนกับว่าเอาของที่ชอบไปให้ประมาณนั้นนะ
次のステ
แล้วก็
はい。
ชักจูงมานะครับ อันนี้เดี๋ยวขอคุยกับพวก hunter ก่อน รู้สึกว่ารอบนี้เปิดมาจะไม่มีระบบ craft นะเนี่ย อ่า เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งเฮ้ย เดี๋ยวคุยไอ้บึกนี่ก่อน
俺
ไอ้บึกตัวแสบ ข้างบน ข้างบนมีอะไรอีกหรือเปล่า
こっち。
น่าจะไม่มีแล้วนะ
任務を
โอเค ไป ก็เวลาลงไปลุยนะครับ มันจะมีทั้งในส่วน World Map นะ ไอ้ตรงนี้มันเคยมีเป็นห้องที่เป็นแบบ ลง co-op ได้หลายๆคนนะ แต่ว่ารอบนี้เขาไม่เปิดให้ใช่ไหม หรือเรายังไม่ได้ปลดล็อก <laughs> เพราะว่ามันยังมีในส่วนที่ปลดล็อกอีกนะครับ อันนี้จะเป็น คอนเทนต์นะ chapter หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเกรดแดง ฮอบกอบลินผมเล่นไปแล้ว ไปลงมดขาวก็ได้นะครับ มดขาวรุ่นหนึ่ง เนี่ย พวกของ drop ก็จะ มีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ เออ มดขาวมันแพ้แพ้ไฟใช่ไหม ถ้า แพ้ไฟนะครับ เดี๋ยวขอจัดทีมที่เป็นธาตุไฟ ไอตัวน้ำแข็งนี่ไม่เอาดีกว่า เพราะแต่เรามีไฟกี่ตัว เอ้ยมีไฟสองคนนี่ไงเป็นตัวแท้งตัวหนึ่ง นะ นี่ออกออกก่อน นี่ตัวไฟมา เอาตัวไฟเป็นแท้งชนแล้วก็
一気に倒してしまいましょう。
ไฟเวทดีกว่า ไอตัวฮาเวใช่ไหม ตัวฮิวตัวหนึ่ง
怖がらないでください。
โอเค เรียบร้อยนะครับ จัดทีมแล้ว ก็ ลงลุยด่านได้เลย เปิดมารอบนี้รู้สึกว่าเขาจะแยกไอ้นี่มารวมกันแล้วนี่ใช่ไหมไอ้เกี่ยวกับการ
落ち着いていきましょう。
จัดห้องนะครับ โอเค ลุย มดขาวมีปีกรุ่นหนึ่ง
邪魔しないで。
โอ้ท้าไฟอันนี้วงเบอร์เริ่มเลยอะ
うん。全部見えてるわよ。
เปลี่ยนตัวมา จอมเวทไฟเรามาแล้ว นี่ ฮึบปืบ
縁がお怒りで
เปลี่ยนตัวเอาตัวฮิวมาลงมาทำไมวะ
惜しかったね。
เจอท่าประสาน
任せて。
เปลี่ยนตัวกลับมา ผมใช้ตัวไอ้นี่ดีกว่า เวทไฟดีกว่า
邪魔しないで。
僕の炎が必要みたいですね。
ไม่แน่ เฮ้ยตัวสายเวทนี่ผมไม่เคยเล่นเลยนะ ตอนที่เป็นทดสอบคราวที่แล้วนะครับ เล่นแต่ตัวสายดาบ เพราะคราวที่แล้วอ่ะ ไอเงาของซิจิงอูอ่ะมันสุดยอดแล้วอ่ะ เฮ้ยบอสมาแล้วนี่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
コツをつかんだわ。
นี่ไงล่ะ พาไม้ตาย หืมเฮ้ยเวทไฟก็ดูสนุกดีนะ คือเล่นเพลินเนี่ย คือจะล็อกเป้าไอ้ตัวนี้ มันล็อกไม่ได้สักที ไม่เป็นไร ใช้ เผาไปแล้วกัน โอ้ยแย่แล้ว
縁が
นี่แน่
惜しかったね。
ของภาคนี้มันจะเน้นเรื่องการไอ้นี่แพรี่เนี่ยแพรี่กับการหลบ
僕の炎が必要みたいですね。
ให้ได้จังหวะนะแล้วก็จะได้ เกรดไว้สำหรับกดใช้ skill เลย เปลวเพลิง
そこ爆発しますよ。
นี่แน่เผาซะ
ただの爆竹ですよ。
นี่เผาเข้าไป
熱いですよ。
ยางสด เฮ้ยไม่โดนหรอก
そこ爆発しますよ。
เลือดเราลดพวบพวบเลยเนี่ย <laughs> เติมซะหน่อย
天がお怒りです。
ล็อกเป้าไม่โดนนะครับ นี่ไงแพรรี่ หายไปไหนแล้วแพรรี่อีกรอบ นี่เน่ หวดด้วยท่าไม้ตาย ขยายประกายแสง โอ้ถึกมากเนี่ย แพรรี่ไป
出てきてください。
นี่แน่
ただの爆竹です。
โอ้โหมันหลบ รู้สึกว่าระบบล็อกเป้ารอบนี้มันจะ ไม่ค่อยนิ่งเหมือนเดิมนะ ของรอบนี้ผมก็เพิ่งได้เข้ามาเล่นไม่กี่ที
計算通りです。
โอ้แพรรี่ท่าได้
計算通りです。
天が
นี่เนี่ยแพรรี่แล้วเปลี่ยน
お怒りです。
เปลี่ยนตัวมาตี
よっ、どうってことない。すべての者たちに
อวยพร
祝福を。
นี่เปลี่ยนตัวสวิช หายไปอีกแล้ว นี่แน่ท่าประสาน โอ้มดขาวถือว่าถึกมากเลยนะ อย่างถึก <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้
正義の炎
ซงจินอูด้วยนะ
邪魔。
นี่แน่ เจอท่าใหญ่เข้าไป
出てきてください。
แครี่แล้วเปลี่ยนตัว
逃がしません。
さあ行きますよ。やっ、
เออไอปุ่มล็อกมันหายจริงด้วยนะครับเวลามันเดินขึ้น
治癒の光。
ไม่พอดี เวลามันบินขึ้นไอ้ล็อกมันหายจริงด้วยเนี่ย
任せて。
ตายยากชะมัด
ヒアリ。
เอออีกทีนึงไหนบอกมันแพ้ไฟ ยิงเข้าไปตั้งเยอะ
いいですよ。
มันยังไม่สะเทือนเลย
計算通りです。
ตายแล้ว
天が
นี่ล่ะ
お怒りです。
เออจริงด้วยปุ่มล็อกมันมันไม่ล็อกเป้าเหมือนเดิม นี่เราเล่นทรงจินอูนี่จบไปนานแล้วเนี่ย <laughs> เพราะเล่นด่านนี้มันบังคับนะ
綺麗に直してあげましょう。光の断罪。
ああ
เฮ้ยหลบมาก่อน
任せて。全部見えてるわよ。
ได้แล้ว
出てきてください。
นี่ไงล่ะ ประสานอีกรอบนึง เออ ตายสักที โอ้ยอย่างเหนื่อย แต่ก็มันนะ เนี่ยมันจะเป็นแนวแบบเหมือนเหมือนมอนฮันนะครับ เนี่ยเราฟาร์มของเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็กลับไปที่หน้าล็อบบี้นะ
当然の結果です。
ได้แค่ rank A เอง แต่นี่เป็น demo version เนี่ยเอ้ย ได้ของอันนี้มา อาวุธนะครับ ดาบสั้นบารุก้าของซองจินอู แล้วก็ คมดาบราซานนะ เป็น rank A นะ รวมถึงมีอะไรด้วยเนี่ย ข้อมูลหินแห่งพร เสริมแกร่งนะครับ แล้วก็เร่งความเร็ว กลับไปที่ล็อบบี้กัน อืบชึบ เหลืออีกหนึ่งด่านที่ต้องลงนะ ถึงจะจบ chapter หนึ่ง ส่วนไอ้ด่านอื่นเนี่ยมันใช้ซงจินอูเล่นนะครับ ไอ้ยักษ์ต้องสาปไอเบิร์กกับหัวหน้าฮอบกอบลินเนี่ย มีเคเลเบลอสมา <laughs> เคเลเบลอสแพ้ลมกับน้ำใช่ไหม เนี่ยจุดอ่อนเมื่อโดนลมจะได้รับ damage รุนแรง เมื่อถูกโจมตีด้วยธาตุน้ำก็โดน damage รุนแรงนะครับ จัดทีมก่อน อ่า ลองจัดทีม เอาลมกับน้ำมา ธาตุลมธาตุน้ำ นี่ก่อนแล้วกัน
いつでも行けます。
ตัวเปิดตัวโล่
では参りましょう。
และแน่นอนตัวฮิวธาตุน้ำ
いつでも行けます。
ต้องตามมาด้วย จัดทีมเรียบร้อยนะครับ ไป
ミレイ、準備完了しました。
ฝึบ มาแล้วเคียวเบลอส คราวที่แล้วเคียวเบลอสเราก็ได้เล่นนะ เหมือนจะจำจำ movement ได้อยู่บ้าง นี่ไงล่ะ
油断しましたね。
เฮ้ย ไม่โดนหรอก
排除する。
เอาขวดไปก่อนทีนึง
おっ。
แฮร์รี่ครับ แฮร์รี่ครับ แฮร์รี่ครับ
時間は
สวนกลับ
私たちの味方。
แล้วกลายเป็นตัวฮิวอ่ะ โอ้ย ตัวฮิว ตัวฮิวโดนเฉย นี่แน่ ฆ่าไม้ตาย ตัวฮิวนี่ไม่เล่นนาน
私を信じて。
จำได้ว่ามันมีวง โอ้ วงเวทมันไม่ไม่เท่าเดิมใช่ป่ะ เอ้ย นี่ไงอันนี้ ที่เป็นฮิวนะ
ミレイ誕生。カラスの師匠、イカズチのカラ
คอมโบเข้าไป อ่อนแรงแล้วอ่อนแรงแล้ว มันอ่อนแรงแล้วมันอ่อนแรงแล้ว ฟันข้างๆ ฟันข้างๆ เออแฮร์รี่เข้าไป เออ จริงเราต้องเอาตัวโล่เนี่ยมารับ ใช่ป่ะ
時間は私たちの味方です。
พาไม้ตายอย่างเดียวครับ ไอ้แข็งแข็งแข็ง
未練誕生。
เอาท่าไม้ตายรัวเข้าไป
時間よ。てい。
เฮ้ยโอ้โหมันมันเล่นวงเวทมันเล่นวงเวท โอ้โหโดนเต็มๆ แต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่ ปึ๊บหลบ
お仕置きの時間です。
โอ้โหโดน โอ้โหโดนมันพุ่งใส่ เออถอยมาก่อน แข็งเป็นหินไปแล้วจะเปลี่ยนตัว
未練誕生。
โอ้ยโดนงับ กินยาก่อนกินยาก่อน เอ้ยโห ไม่ได้หลบเลย
闇夜の翼。
แย่แล้วแย่แล้ว ตัวฮิวตัวฮิว
力になりたいです。未練誕生。
ไม่ได้ เดี๋ยวต้องวิ่งไปก่อน เราต้องวิ่งไปก่อน ฟืบ โอ้ยโหมันมีหมุนสองทีได้ไหม จังหวะนี้แหละวะ อืมรัวแล้วครับ
はあ、イカズチのカラス。油断しましたね。
เออ เกรดไม่ขึ้นเลย นี่แน่ โอ้ยโหโดนท่า โอ้บอยกำลังใช้ พลัง พลังขั้นสุด เอาไง เราเราต้องการไว้ โอ้ยไม่เห็นกาดเลย โอ้ดีที่ เหมือนของเราจะดีอยู่แล้วนะ นี่ โอโซยโอโซย
時間は私たちの味方です。
รัวท่ารัวท่าแล้วอ้าว น็อกไปซะแล้ว
誰も私たちを止められない。
<laughs> น็อกไปซะแล้ว
影の舞。
เปลี่ยนตัวมา หาไม้ตาย
カラス、時間よ。
การละเวลาของอีกา คอมโบ โดน
大流
โดนไอซ์โค
闇夜の落雷。しびれるでしょ。
ไปเข้าไป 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 แย่แล้วมาข้างๆ วิ่งก่อน วิ่งก่อน หลบฉิวเฉียด ต้องหลบให้ฉิวเฉียด
大流変遷。
แฮร์รี่ติดทีหนึ่ง เปลี่ยนตัวสิครับ โอ้ย โดน
どうだ、避けられると思う。
เหลืออีกนิดนึง กันไว้ได้ กันไว้ได้ จังหวะนี้เลย เข้าไปต่อย โหโดน โอ้ยแย่แล้วจะตาย
力になりたいです。
โหมีท่าแบบนี้ด้วย วิ่งแบบวิ่งหลบไป วิ่งหลบไป
私を信じて。
นี่แน่ ไงล่ะ เจอฮิวอต จังหวะนี้เลย
舞。カラスの
มาแล้วเกตมา
時間よ。
การเวลาของอีกา คอมโบต่อ
ええ、お仕置きの時間です。
อีกทีนึง แย่ไอตัวนี้เลือดหมด เติมยาไป
ミレイ参上。
โอ้ยโดน ให้ตายเถอะ คือมันใกล้จะมวยอยู่แล้ว จะเก็บเกรดไม่ได้แล้ว <laughs> มันกระโดดมางับแล้ว
油断しましたね。
เออ นี่แหละ นี่ขอเปลี่ยน เปลี่ยนอีกที
力になりたいです。私を信じて。
ยืนรอ ยืนรอ ยืนรออย่างใจเย็น ฟืบ
私を信じて。
ต้องจังหวะแบบนี้เลย
舞。
นี่แล้วฟัน แล้วก็คอมโบท่า อันติ คลัชแล้วเรียบร้อย ตายไปครับเถอะ อ่า ล่วงนะครับล่วง อารมณ์ประมาณนั่งเล่นมอนฮันนะ แต่ว่าเป็นโซโล่นะครับ นี่ได้รับถุงมือศักดิ์สิทธิ์ถุงมือหนังแข็งกร้าวแล้วก็ผ้าคลุมศักดิ์สิทธิ์มา
ギリギリじゃなかったですね。
วันนี้ได้แค่แรงบีเอง คะแนน คะแนนโบนัสไม่มีเลย เฮ้ย แต่ได้ของมาที่อะไรอะ กระบองเวทปีศาจของซองจินอู แล้วก็ กระบองโวคาน ระดับหนึ่งใช่ไหม พร้อมกับหินแห่งพรนะครับ ที่เหลือนี่เป็นพวก เสื้อเกราะนะ เซ็ต เซ็ตศักดิ์สิทธิ์ ถ้าลองช่วงนี้รู้สึกว่าถ้าลงทีแรกนะครับ มันจะได้ พวกของระดับแรง A อย่างเมื่อกี้ คอนเทนต์เวิร์น อ่ะ เท่าที่ demo เปิดนะ น่าจะเปิดแค่อันแรกนะครับ ที่เหลือต้องไปรอตอนเกมเปิดจริงอีกทีหนึ่ง แล้วก็ พอได้ของมาแล้วก็จะมีสมรภูมิแห่งเวลานะครับ อ่า ที่จะมีอันดับนะ อันดับผู้เล่นนะครับ เล่นแบบเล่นคนเดียวหรือว่าสร้างล็อบบี้หลายคนก็ได้ นะครับ ไออีกิจสีเลือดวะ <laughs> ไออีกิจสีเลือดนี่ตีอย่างเหนื่อยเลยนะ ตอนช่วงที่แบบเป็น demo คราวที่แล้วนะครับ อ่ะโอเค ก็คลิปนี้นะครับ พามาลองดูเกม Solo Leveling ARISE Overdrive ไว้เท่านี้แล้วกันนะ ใครที่อยากลองเล่นช่วงนี้ก็สามารถดาวน์โหลด demo ได้ใน พี ซี Steam นะครับ มาลองเล่นดูนะ เพลินๆนะครับ ของผมนี่ซื้อแล้ว เดี๋ยวค่อยรอเล่นอีกทีหนึ่งอ่ะโอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ